ฮะ อะไรนะ
ไปไหน
ไปตัดหญ้าอีก ไหนเติ้นอยู่กับใครอ่ะ
อยู่คนเดียว
อยู่คนเดียว แล้วก็ไปไหนกันเม็ดนี่
ไม่รู้
ไม่รู้ก็ไปไหนเม็ดนะ อ๋อ กินข้าวแล้วไหม
ไม่ใคร่กินข้าว ไม่ใคร่ยังข้าว
เอาไม่ข้าวกัน เวรใครวันนี้
ไม่รู้
ลูกเติ้นนั่นใครมั่ง ใครอยู่เวรวันนี้ ใครอยู่เวรวะ
ไม่รู้
ไม่รู้ ลืมเสียแล้วเหรอ ถึงพันพรือมั่งวันนี้อัน เจ็บกายไม่บายมั่งไหม
บายอยู่
บายดีนะ เป็นหวัดเป็นไรมั่งไหม เห็นฝนตกตก
เป็นหวัดไม่มาก
เป็นหวัดไม่มาก เออ ไม่พรือ
แต่มึงอยู่ใครวะ
ว่างนี้เหรอ อยู่กับครอบครัวเนี่ย อยู่กับลูก อยู่กับเมีย
อ๋อ
ถึงจำไม่รู้จักเลยละแต่ว่า
ไม่รู้จักเลย
ไม่รู้จักเสียแล้วเหรอ
ใคร
เติ้นนั่นเนี่ย
มึง ไม่รู้จักกู
เติ้นนั่นเนี่ยไม่รู้จักเราเสียแล้ว
กูไม่รู้จัก
อ๋อ ใครเดี๋ยว
กูรู้จัก
นอนกี่คนนี่กลางคืน
นอนคนเดียว
คนเดียวกันเรา แต่ก็ไม่นอนเพื่อนเหรอ
ก็นอนเพื่อน ก็นอนแต่ก็
อ๋อ ถึงดื้อไหมเหรอ ดื้อไหมเหรอ ถึงคอยนอนคนเดียวมัน
ดื้อ
ดื้อกันนะ อันนี้แต่คอยนอนคนเดียวเลยดื้อเลย เวลาดื้อ ดื้อพรือ
ดื้อ
ดื้อพันพรือ
แหลงมั่ง
อ๋อ ก็ไม่ให้ไปไหนถึง ก็ไม่ให้เดินไปไหนถึงอีเดินนั่นเหรอ
เออ
อ๋อ เดินไปบ้านใคร
ไม่รู้
เติ้นนั่นเลยเดินไปบ้านใครวะ
กูไม่ไปบ้านใคร
ไม่ไปบ้านใครเลย เห็นดื้อแล้ว วันก่อนไปทำอะไรบ้านซูมีด เห็นเดินไป
อ๋อ ไปบ้านซูมีดเหรอ
มีดเป็นไรล่ะ มีดกับเติ้นนะ
มีดน้อง
น้องๆ ไม่ใช่ลูกเหรอ
ไม่ใช่
อ๋อ เป็นน้องเสียแล้ว
มีน้อง
อ๋อ อันว่างนี้เติ้นบีบได้เลยไหม เวลาเขามาบีบมัน
ไม่รู้
บีบไม่ได้เสียแล้วเหรอ
บีบไม่ได้
ไปให้ใครเสียแล้ววิชาบีบนี่
ยัง
อยู่ที่เติ้นเลย ไม่ให้โซดาทีเหรอ
ไม่
เอ๊ะ ไม่ให้โซดาเลยบีบต่อแล้ว
โซดามึงไม่ใช่ใจได้บีบ
อ๋อ เนอะ อันอาบน้ำแล้วแหละ เห็นแต่งตัวสวยแล้ว
อาบน้ำแล้ว
เออ แต่งตัวสวยแล้ว แต่เดี๋ยวก็เอากาต้นไม้มาแล้ว แต่เดี๋ยว
ใส่ยังก็อย่าวัง
อ๋อ
ใส่เอามา
เบอก็มาอยู่ทุกวัน เบอเป็นตัวเบส ฮะ ก็มากันทุกคน เบอลูกก็ลูกเติ้น
มาทุกคน เดี๋ยวไม่รู้
หว่างนี้ฝนแต่ตกมั่งก็ยายได้เดินลงไปแหลงหนังข้างล่าง เพื่อซากกัวกับ ซากกัวแคบ ซากกัวคาบ ข้างล่างนั้น
อันจริง
เออ ฝนมันตกๆ หว่างนี้ ถึงเสื้อก็ใส่หนาๆ ปานนั้นแหละ หว่างนี้ ตัวเดียวอีเป็นวงเป็นหวัดขึ้นมาแล้ว แต่เดียวอีไข้ขึ้นมาแล้วหว่างนี้ อันกินข้าวเองเลยไหมหว่างนี้
กินเอง
กินเอง ป้อนเอง ก็ไม่ต้องใครป้อนนะ ถึงเวลาไปห้องน้ำล่ะ ไปเองไหม
ไปเอง
ไปเองกัน ถึงกับเวลาใส่เสื้อล่ะ
เสื้อก็ใส่เอง
ใส่เองกันนะ ใส่เสื้อใส่ลูกดุมมันใส่ตกเลยไหม
นี่ไง
อ๋อ จำได้เลยกันนะ แกยังสั่งยาเยอะเสียแล้ว
ฮะ
ก็กางขี้หลงขี้ลืมแล้ว
มือ